สวัสดีนะคะสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ไปต่อในส่วนของ เลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ สองคลิปที่แล้วที่ได้ลงไว้ให้ดูในสูตรคำนวณนะคะ เลขเด่นล่าง2สูตรนะคะ ชนกันนะคะ อยู่ที่เลข 934 นะคะ ชน2สูตรนะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็จะมานำอีกหนึ่งสูตรนะคะ ซึ่งเป็นสูตรใหม่นะคะ สูตรนี้นะคะ มาบอกนะคะ วิธีคิดแล้วก็คำนวณให้ดูนะคะ แล้วเราก็จะนำมาชน ดูนะคะว่าเราได้เลขไหนที่ ชนกับ2สูตรที่แล้วนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราก็จะใช้นะคะ ผลรางวัลตั้งนะคะ นำ10ล่างนะคะ บวกหน่วยล่างนะคะ10ล่างบวกหน่วยล่างนะคะ แล้วนำมาบวกตัวเลขคงที่นะคะ3บวก9เป็น12นะคะ ใช้เลข2นะคะตั้งนะคะ และนำมาบวกด้วย1นะคะ ตัวเลขคงที่นะคะ2บวก1เป็น3 3บวกตัวเลขคงที่2 3บวก2เป็น5 5บวกตัวเลขคงที่1 5บวก1เป็น6นะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ เลขท้าย2ตัวออก73นะคะ เราก็ถูกไปนะคะ ในส่วนของเลข3นะคะ สูตรนี้เป็นสูตรระยะสั้นนะคะ เพราะเราจะใช้ มาเทียบกับสูตร2สูตรที่แล้วนะคะ เลขตัวชนนะคะ ค่ะงวดถัดไปก็เหมือนกันนะคะ ใช้10ล่างบวกหน่วยล่างนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็นำมาตั้งและบวกตัวเลขคงที่เหมือนกันนะคะ งวดนี้นะคะ2ตัวล่างออก19นะคะมีในส่วนของเลข1นะคะ ก็ถูกไปในส่วนของเลข1ค่ะงวดถัดไปนะคะ ออก05นะคะ ก็มีในส่วนของเลข0นะคะ งวดถัดไปนะคะ56นะคะ ก็มีในส่วนของเลข5นะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เลขท้าย2ตัวออก18นะคะ เราก็มีส่วนของเลข1นะคะ ติดมานะคะในสูตรนี้นะคะ อันนั้นเรามาดูนะคะ ในงวดถัดไปนะคะ เราจะได้เลขอะไรนะคะ สำหรับนำไปเทียบชนกับ2สูตรที่เราได้คำนวณให้ดูเมื่อ2คลิปที่แล้วนะคะ ก็ใช้10ล่างบวกหน่วยล่างนะคะ1บวก8เป็น9นะคะ9บวก1คงที่เป็น10นะคะ ใส่เลข0นะคะ0บวก2คงที่เป็น2 2บวก1คงที่2บวก1เป็น3นะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ตัวเลขนะคะที่เราจะนำไปเทียบชนกับ2สูตรที่แล้วนะคะ เพื่อนำไป เป็นตัวเด่นในการจับคู่นะคะ ของผลรางวัล2ตัวล่างนะคะงวดประจำวันที่16นะคะ เราก็มาดูนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้2สูตรชนนะคะ อยู่ที่934ใช่ไหมคะ งวดนี้เราได้9023นะคะ เราก็จะเอา สูตรนี้มาเทียบชนเลขนะคะก็ สูตรระยะสั้นนะคะ สูตรนี้ก็ให้ตัวเลข9 0 2 และก็3นะคะ9 0 2 3นะคะ เราก็ดูนะคะว่า <coughs> ตัวเลขที่เราได้นะคะชนนะคะกับ2สูตรที่แล้วนะคะ มีตัวเลขไหนบ้างนะคะ ก็จะมีนะคะชนที่เลข9นะคะ นะเลข9ชน3สูตรเลยนะคะ ชนที่เลข9นะคะ ส่วนเลข0นะคะชน2สูตรนะคะ เลข2ชน2สูตรนะคะ เลข3เราก็ชนทั้ง3สูตรนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ ตัวชน3สูตรนะคะมีเลข9นะคะ แล้วก็เลข3นะคะ ซึ่งชน3สูตรนะคะ ดังนั้น เราก็จะใช้นะคะ9กับ3เป็นตัวเด่นนะคะ ส่วน4 2แล้วก็0นะคะเป็นตัวรองนะคะ4 2 0นี้เป็นตัวรองนะคะ9กับ3เป็นตัวเด่นนะคะ เดี๋ยวเราจะลองจับคู่ชนนะคะ แล้วก็จะเอานะคะตัวเลขนะคะตัวเด่นนะคะคือ9และ3นะคะในงวดนี้นะคะ งวดนี้ได้9และ3นะคะเป็นตัวเด่นนะคะ เด่น9และ3นะคะตั้งนะคะ เราก็จะทำการนะคะ จับคู่เลขนะคะตั้งแต่90นะคะ ถึง99นะคะ90 91 92 93 94 95 96 97 98แล้วก็99นะคะ แล้วก็นำ3นะคะมาตั้งนะคะตั้งแต่30นะคะถึง39นะคะ34 35 36 37 38 39นะคะ นี่ในส่วนของตัวเด่นนะคะเราก็ได้แล้วนะคะ คู่ของตัวเด่นนะคะแล้วเรามาดูคู่ตัวรองกันนะคะ ตัวรองนะคะอยู่ที่024นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่00นะคะถึง09นะคะ แล้วก็2นะคะ ต่อไปเป็นเลข4นะคะ อันนี้เรายังไม่ปักหลักนะคะเราจับคู่ไว้ก่อนนะคะเพื่อเราจะไม่นำตัวเด่นมาตัดนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะทั้งคู่เด่นแล้วก็คู่รองนะคะในงวดวันที่16พฤษภานะคะเดี๋ยวเราจะมาตัดนะคะว่าตัวไหนนะคะคู่ไหนเด่นที่สุดนะคะ เราก็จะใช้สูตรนะคะ ไม่ทราบว่ายังจำกันได้ไหมนะคะสูตรนี้นะคะแอดได้ลงวิธีทำมาให้ดูไว้แล้วในคลิปเก่าๆนะคะ ก็ท่านใดที่ติดตาม ดูสูตรอยู่นะคะก็นำมาใช้ในสูตรนี้ได้เลยนะคะ ก็ ผลงานก็เข้าดีนะคะก็มีผิดงวดที่ ออก05นะคะที่ไม่เข้านะคะหลังจากนั้นก็เข้านะคะ เราก็นำนะคะตัวเด่นนะคะตัวนี้นะคะ ในสูตรนี้นะคะคือ5 8 3 6 2นะคะมาตัดนะคะ ในคู่ชุดที่ไม่มีเลขตามนี้นะคะ5 8 3 6 2นะคะ เราก็ตัดออกไปเลยนะคะ ตัดเด่นนะคะโดยใช้ ตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะโดยใช้เลข5 8 3 6แล้วก็2นะคะ แล้วเราจะดูนะคะว่ามีไหมนะคะ90นะคะตัด91 92 93 94 95 96 97 98 99 3 3มีนะคะเพราะมีเลข3ตรงนี้นะคะ3ก็ยังไม่ได้ตัดนะคะ เลขชุดถัดไปนะคะ0 0 4 0 7 0 9 2ก็มีนะคะในส่วนของเลข2นะคะ ส่วนของเลข4 ตอนนี้เราก็จะเหลือตัวเลขน้อยลงแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใช้นะคะ อีกหนึ่งสูตรนะคะ มาลองตัดนะคะ ใช้เด่นอีกหนึ่งสูตรมาลองตัดนะคะ ก็ทำไปด้วยกันนะคะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าเราได้คู่ไหนบ้างนะคะ ถ้าสูตรทุกสูตรยังเดินดีนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ผลงานนะคะ ก็ขอให้เดินดีทุกสูตรนะคะ แอดก็จะใช้ตัวเด่นของสูตรนี้นะคะ เป็นเด่นล่างนะคะ เมื่องวดที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าทั้ง2ตัวนะคะ ก่อนหน้านี้ก็เข้าทั้ง2ตัวนะคะ118ก็เข้า2ตัวเลยนะคะ เราก็มาดูนะคะว่าส่วนที่เหลือนะคะ ในเลขนี้นะคะ มีตัวไหนนะคะ ที่ยังอยู่และตัวไหนที่ต้องไปนะคะ ก็ อันนี้นะคะก็จะใช้ตัดเด่นที่ตัวเลข1 2 3 4 6 แล้วก็7นะคะ ใช้ตัดเด่นอันนี้นะคะ ก็มาดูนะคะว่ามีตัวเลขไหนบ้างนะคะ2มี3 5ไม่มีนะคะ6 9 8ไม่มี8ไม่มี9นะคะ 3 0 3 0มี3นะคะ มี3ทั้งแถวเลยนะคะ ต่อไปเป็น02นะคะ มีนะคะ03มี05ไม่มีค่ะ06 08ไม่มีค่ะ ต่อไปเป็น2 2มีทั้งแถวนะคะ ต่อไปเป็น4 4ก็มีทั้งแถวนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เหลือตัวเลขน้อยลงแล้วนะคะ เราก็จะมาดูนะคะว่าตัวเลขไหนนะคะ ที่เหลือบ้างนะคะ ในส่วนของเลข9นะคะ ก็จะมี92นะคะ 93 96ในส่วนของเลข3ก็เหลือเลข3ทั้งชุดเลยนะคะ ในส่วนของเลข0นะคะ ก็จะเหลือ02นะคะ03 06แล้วก็ในส่วนของเลข2ทั้งชุดนะคะ ในส่วนของเลข4นะคะ ก็จะเหลือ 4 2 4 3 4 6 4 5 แล้วก็ 4 6 นะคะ แล้วก็มี 4 8 อีก1ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้นะคะ เลขเด่นนะคะ แล้วก็เลขรองนะคะ ก็ยังดูว่ามันยังเยอะไปนะคะ เราก็มาดู ว่ามีตัวไหนที่ชนกันบ้างนะคะ เราก็ตัดทิ้งไปก่อนนะคะ2 3 3 2นะคะ ตัดทิ้งไป1ตัวนะคะ เพราะว่าคู่ชนนะคะ 3 4 4 3นะคะ 2 4 6 3 3 0นะคะ 0 2นะคะ ก็จะเหลือนะคะ ตอนนี้ก็จะเหลือตัวเด่นนะคะ เด่นนะคะที่มี9และ3นะคะ ก็จะเหลือนะคะในส่วนของ 92 93 96นะคะ ในส่วนของเลข3นะคะ ก็ตั้งแต่30ถึง39นะคะ 30 31 2ในส่วนของตัวรองนะคะ คือ0 2และ4นะคะ ก็จะเหลือในส่วนของเลข0ก็จะเหลือ06ตัวเดียวนะคะ ที่เห็นนะคะ 06และก็02นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ21 22 24 25 26 27 28แล้วก็29นะคะ ในส่วนของเลข4นะคะ เราก็เหลือ45นะคะ แล้ว46 48นะคะ เราก็จะเหลือตัวเลขประมาณนี้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองตัดอีก ครั้งหนึ่งนะคะด้วย เด่นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ตัดเด่นอีกหนึ่งสูตรที่แอดได้ลงไว้ให้ดูนะคะก็คือสูตรเด่นสูตรหนึ่งนะคะ เราจะเอาสูตรเด่นสูตรหนึ่งนะคะมาตัดนะคะตัดเด่นนะคะ ก็จะดูว่าเหลือตัวเลขไหนบ้างนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่เดินดียังไม่ผิดนะคะคือสูตรนี้นะคะจะนำมาตัดเด่นนะคะ ในส่วนของ9เราก็ไม่ได้ตัด3ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ0ในส่วนของตัวเลข2นะคะ2 1 2 2 2 4 2 5 2 8ก็จะเหลือ2แค่2ชุดนะคะ เรามาดูเด่นสูตรที่2กันนะคะ เด่นสูตรที่2นะคะ1 2 9 3 4นะคะเราก็ดูว่าตัวไหนที่ไม่มีเลขตรงนี้นะคะแล้วก็ตัด ที่ไม่มีเลขเด่นในนี้นะคะเราก็ตัดทิ้งออกไปนะคะ ในส่วนของเลข1นะคะ3 3 9 2 9 3 9 6 3 0ตัดทุน6ออกนะคะ29 3ยังไม่โดนตัด ตัวไหนออกไปเลยนะคะสำหรับ ที่ตัดเด่นมานะคะ3ยังเหลือเป็นแถวเลยนะคะตั้งแต่30ถึง39นะคะ มีเปอร์เซ็นต์ไหมคะว่า3จะเด่นนะคะในงวดนี้ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆดูกันไปนะคะว่าเราจะได้เลขอะไรนะคะ ในส่วนของตัวรองนะคะเราก็จะมีนะคะ02 04 29 02 24 29 45 46 48นะคะ ในส่วนของตัวเด่นนะคะเด่นที่มี9ก็จะมี92 93และ96นะคะ93ตรงนี้ตามกับตัวนี้นะคะตัดตัวนี้ทิ้งออกไป1ตัวนะคะ เราก็ยังมีอีกสูตรเด่นล่างอีกหนึ่งสูตรนะคะ เป็นสูตรนี้เช่นกันนะคะ เป็นสูตรเก่านะคะ สูตรนี้นะคะ เราก็จะนำสูตรนี้นะคะ มาลองตัดเด่น อีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่ผลงานก็เข้าดีเหมือนกันนะคะ แต่มันเป็นตัวเลข6ตัวนะคะ ซึ่งแอดก็ได้เพิ่มปรับสูตรเข้าไปอีกหนึ่งตัวนะคะ ก็สูตรนี้เคยลงไว้ให้ดูแล้วนะคะ เป็นสูตร คำนวณเลขวิ่งล่างนะคะ เลขเด่นล่างนะคะ เราก็ดูซิว่าตัวเลขไหนนะคะ ที่ เลขเด่นนะคะ ไม่มีเลขเด่นคู่ไหนไม่มีเลขเด่นในนี้นะคะ เราก็ตัดทิ้งออกไปเช่นกันนะคะ645790นะคะ645790เราก็มีในส่วนของเลข 9เรามีครบนะคะ ดูในส่วนของเลข6นะคะ ไม่มีเลข6เราก็ตัดทิ้งออกไปเลยนะคะ6ไม่มีตัดทิ้ง4 6 4 5 7 9 0 6 4 5 7 9 0 6 4 5 7 9 0เราได้แล้วนะคะ ตัวเลขนะคะ ที่เหลือนะคะ เราก็จะไม่ตัดแล้วนะคะ เราก็ใช้ตัวเลขตามนี้เลยนะคะ92 93 96นะคะ30 34 35 36 37นะคะ เราได้แล้วนะคะ ตัวเลขเด่นและตัวเลขรองสำหรับ นำไปเลือกซื้อสลากนะคะสำหรับ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 นะคะ ตัวเลขเด่นนะคะของเรานะคะ ได้ตัวเลข 1 2 3 4 5 6 7 8 ชุดนะคะ และก็เลขรองนะคะได้ 1 2 3 4 5 6 6 ชุดนะคะ ก็ ถ้าจะดูว่ามันก็ยังเยอะอยู่นะคะ ก็ เราก็ลองเลือกซื้อไปก่อนนะคะสำหรับ 92 93 96 30 34 35 36 37 ซึ่งเป็นตัวเด่นนะคะ ในงวดนี้นะคะก็คือ 9 และ 3 นะคะ ส่วนตัวรองคือ 0 2 4 นะคะเราก็ ดูไว้ก่อนนะคะว่าตัวเลขไหนนะคะที่ต้องตัดออกไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะแอดก็ยังไม่สรุปนะคะว่าตัวไหนเด่นที่สุดนะคะคู่ไหนเด่นที่สุดนะคะแต่ เลขเด่นของเรานะคะได้แล้วนะคะคือ9และ3นะคะ ซึ่งเราจับคู่ชนให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวเด่นนะคะนำเด่นมาตัดนะคะ ก็เหลือตัวเลขตามนี้นะคะ ชุดเด่นนะคะที่ดูแล้วว่าจะเด่นที่สุดสำหรับในงวดนี้นะคะก็คือชุดที่ติด9และติด3นะคะก็คือ2แถวนี้นะคะก็นำไปเลือกซื้อดูนะคะ ส่วนชุดรองนะคะก็ซื้อไว้เบาๆหน่อยก็ได้นะคะก็ ชุดตัวนี้พวกนี้คือกันไว้เฉยๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ได้แล้วนะคะตัวเลขคู่นะคะสำหรับ เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากนะคะ ส่วนคลิปถัดไปนะคะเดี๋ยวแอดจะ ดูนะคะว่าตัวไหนนะคะยังเป็นตัวที่เด่นที่สุดคู่ที่เด่นที่สุดอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้นะคะสำหรับ คู่ชุด2ตัวล่างนะคะงวดประจำวันที่16พฤษภานะคะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะกดติดตามช่องกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะสำหรับคำเตือนนะคะสำหรับทุกคลิปนะคะก็คือ คลิปนี้จัดทำเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผลวิเคราะห์หรือตัวเลขมาจากสถิติความ สถิติการคำนวณนะคะอาจมีผิดพลาดได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จากมีดีมาปันนะคะ